สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับพี่ๆเนาะก็อาจจะมีแสงไฟกระพริบกระพริบนะครับพี่ๆหลอดไฟเหมือนจะขาดเนาะที่ทำงานนะครับ ลาวสามัคคีนะครับผมให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออกแปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปดใครรูดที่เจ็ดนะครับเนาะหรือว่าเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดนะครับก็เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเน้นๆแล้วก็แตกสามตัวนะครับรอบนี้ถือว่าปังมากเลยนะครับ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้แปดกับสองผลที่ออกสี่ สาม เจ็ด หก สี่นะครับรอบนี้รอบนี้หลุดไปนะครับผม เน้นแปด สามแล้วเข้ามาสาม เจ็ดแต้มเดียวนะครับ วี ไอ พี นะครับให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกสาม หก เก้า สี่ สาม ศูนย์ไม่มาใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ สามมาแค่เด็ดรองนะครับ ส่วนแนวทางในวัน ที่ยี่สิบแปดนะครับค่ำคืนวันที่ยี่สิบแปดเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับคืนนี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับขอให้แตกสามตัวอีกนะครับพี่ๆสามัคคีนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก รูดที่รูดที่หกนะครับ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สามตัวนะครับศูนย์หกแปดนะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับผม วี ไอ พี นะครับ ผมให้ไปที่เลขสองกับเลขหกนะครับสายรูดนะครับพี่ๆให้ไปที่เลขหก สองสาม สองสี่ สองเจ็ด หกสอง หกสาม หกเจ็ดสามตัวหกสองสามนะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี นะครับผมให้ไปที่เลข แปดกับเลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ สี่หก สี่แปด สี่เก้า แปดสาม แปดหก แปดเก้านะครับสามตัวแปดสี่หกนะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ